เฮ้ยอันตีกูโฮ โอเค สวัสดีครับผมตัวฟูมาสเตอร์นะครับผมมาแบบกระทันหันเลยนะครับผมไม่ได้เห็นหน้าล็อบบี้อะไรเลยนะครับผมเนาะ ก็หายกันไปสักพักนึงนะครับผมปกติผมเล่นวันเว้นวันนะครับผมแล้วก็ไปหาเล่นอย่างอื่นบ้างนะครับผมเนาะที่ไม่ใช่ EVO นะครับผม อย่างที่บอกไปครับผมวันนี้ไม่มีแปลนจะเล่นอะไรเลยนะครับผม <laughs> มันไม่มีแปลนจะเล่นอะไรเลยจริงๆนะ จริงๆนะครับผม
Defend the target locations and prevent them from being captured.
ผมเล่นอะไรดีล่ะ
Warning, enemy attack imminent.
นี่ไงบาบาทอส ใช่ผมจะบอกว่า ความพิเศษของบาบาทอสก็คือ ผมอ่ะ เผื่อทุกท่านไม่สังเกตนะตั้งแต่เล่นเกมมา ตั้งแต่เริ่มผมทำเริ่มคลิปมาได้40กว่า part แล้วเนี่ย ทุกท่านไม่เคยเห็นผมเล่นบาบาทอสเลยใช่ไหม <laughs> ทุกท่านไม่เคยเห็นผมเล่นบาบาทอสเลยใช่ไหมคลิปนี้จะเป็นคำตอบนะว่าทำไมผมถึงไม่เล่นบาบาทอสนะครับผม สำหรับที่ท่านใดที่กำลังมองว่าเฮ้ยผมแบบ คิวเยอะแน่นอนแล้วก็คุณน่าจะรู้เหตุผลนะว่าคลิปนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม <laughs> น่าจะเห็นเหตุผลนะว่าทำไมถึงเล่น นะครับผมมันอนาถแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผมแต่ถือทุกท่านอยากดูนะผมเล่นยังไงนะครับผม บอกเลยเละแน่ๆตานี้นะครับผม ไอ้เจ้าบาบาทอสเนี่ยผมมองว่าเป็นลูกรักเจ้าผู้พัฒนานะครับผม
Has begun their
ได้รับการปรับการ patch อะไรเยอะแยะบ่อยพอสมควรนะครับผมจับกับเจ้าบาบาทอสนะ
That was your best work, pilot.
ฝั่งเขาก็มีบาบาทอสด้วย โอ้ยชิไม่ตายเหรอ อายา อ้าวเฮีย เนี่ย <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ย อือฮือ โดนบ้างไหมเนาะ แต่ความจริงตีธรรมดาก็มีนะเนี่ย เฮ้ยได้แล้วหนึ่งคิวโว้ย คิวแรกเลยเนี่ยจริงๆนะ เป็นคิวแรกกับบาบาทอสเลยเนี่ยผมอย่างที่ผมไปผมไม่ค่อยได้เล่นบาบาทอสนะ ด้วยเหตุผลอะไรอะไรอย่าง อะไรล่ะ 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 โดดหนีดิอาฮ่า โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าเรายังพอสู้ไหวอยู่นะผมเพื่อนดีผมต้องบอกว่าเพื่อนดีนะผมอย่างบอกไปเกมมีแพ้มีชนะเรื่องธรรมดานะผมก็ไม่ใช่ pro player อะไรอยู่แล้วนะครับผมเนาะ มีเก่งบ้างมีแพ้เขาเรียกว่ามีเก่งบ้างมีอ่อนบ้างผมตามสถานการณ์นะผมแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะพึ่งบารมีเพื่อนนี่แหละอย่างที่บอกไปก็ไม่ได้เก่งอยู่แล้วนะผมมา เดี๋ยวมันต้องมายึดค่ายแน่
The enemy is capturing the objective. Fight for control of the target area.
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยไม่โดนเลยเอาว่าไงยูนิคอร์น
3 minutes remaining.
<laughs> ตัวนี้มี health pack จำได้
Objective contested.
ไม่ใช่เสียงเทิร์นเอ โดด โดดโดดโดดไปไหนอะไอ้เหี้ยโดดไปไหน เวน
Eliminate the enemy as soon as possible.
เพื่อนเองเข้าไปในโอ้โหสารติ
The enemy has captured objective A.
ไอ้ยืนอยู่3คนนะครับทำไมไม่เข้าไปหน่อยแล้วปะโถแม่
B.
3ตัวโอ้โหเอ็กเซีย ไอสัตว์เอ็กเซียเดี๋ยวถอยมาได้แล้ว <laughs> ขอจึกหนึ่งนิ่มๆ เฮ้ย ulti กูโห โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าจับ turn A แม่งหยุดทุกอย่างได้จริงๆว่ะ สัตว์เอ้ยแม่งงุนงิดชิบหายเลยผมเสีย ulti ฟรีนะเนี่ยงั้นน่ะ ulti ที่ใช้กู้สถานการณ์ของผม โดนแน่ๆเพื่อนกู ปิ้ว อ้าวเฮ้ยเพื่อนหลังไอ้เพื่อนหลัง ไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะเดี๋ยวไอ้สัตว์เอ้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เสียบโอ้ยเหี้ยอาฮา เหี้ยโดนเพื่อนทีมหัวเราะเยาะอ่ะผม <laughs> โอ้ยก็แหมนะผมไม่ค่อยได้เล่นบาบทอสอยู่แล้วธรรมดาธรรมดานะผมเนี่ยสำหรับผมนะ อ้าวเหี้ย อียี่ โอ้โอ้โหโอ้ โอ้อา โอ้โห ulti turn A
3 minutes remaining.
โอ้โห ulti turn A แม่งกู้ชาชิบหายเลยโคตร the แบกเลย turn A จะเป็นผม <laughs> จะเป็นผมเนี่ยแหละผมแม่งโคตรกาก แต่อย่างว่านะชิวๆผมอะแพ้ชนะเรื่องธรรมดา แต่ถ้ากระโดดได้ cooldown ไวมากเลย แต่ผมมักจะเผลอกดท่าเสียบพื้น cancel นะ หลายรอบแล้ว แทนที่จะได้ damage ทุบกับ damage เสียบพื้นด้วย เฮ้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ช่วยเพื่อนก่อน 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 เออ อย่างนั้นแหละ โอ้ช ดาบ พุ่งไปเอาจะต้องกดด้วยเหรอวะ ไอ้เฮียต้องกดด้วยเหรอวะ ไม่รู้เนี่ย อ้าฮ่า ไอ้เชี่ยเอ้ยผมเพิ่งรู้ว่า ulti ไม่ต้องกดฟันด้วย
Area contested. Area contested.
ไปไหนเล่า
Capturing the objective.
โอ้ เทิร์นเองลงมายืนข้างล่างเทิร์นเองลงมายืนข้างล่างหน่อย
Fight for control of the target area.
ชื่อเฮ้อ โอ้ เออเฮ้อเก็บศพ มาดิมาดิอีดอก อะไรล่ะ อยากตายเหรอเออเฮ้อไม่โดนไงล่ะ เสียบพื้นไงล่ะ โอ้โห
Objective contested.
ฟาด
1 minute remaining.
ปิ้ว เอายังไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไงผมเก็บศพก่อน เอา บ้าเอ้ยหรือผมลงทาง
Your ally is leading the charge. Area contested.
กูกำลังไป อีเค ยังไงวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่สัตว์ผมโลกแล้ว โดดทำไม ฮึฮึฮึเพื่อนอยู่ข้างในก่อนนะเดี๋ยวก็มาแป๊บนึงเก็บเฮลผักก่อน
4, 3, 2, 1.
อีดอก โอ้ยทศมึงโดนกูมึงโดนกูมึงโดนกู อ้าว
Round complete.
ไอ้เชี่ยเอ้ย ผมเพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ยจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะผมเพิ่งรู้จริงๆว่าบาบาทอสอะมันต้องกดฟันด้วยผมนึกว่า skill มันพุ่งไปเองนะ <laughs> ผมเพิ่งรู้ skill มันพุ่งไปเองนะครับผม ครั้งแรกจริงๆนะเพราะว่าผมเคยพยายามจะเล่นบาบาทอสอยู่ครั้งเดียวมันเล่นไม่ได้นะครับผม เล่นไม่ได้ในที่นี้ก็คือเล่นแพ้แบบอนาถเลยนะครับผมตอนนี้ก็เลยกับว่าตอนนี้มีคติใหม่ที่ว่าแพ้ชนะเรื่องของแม่งนะครับผมนะก็เลยมาทำวิดีโอนี้เป็นตัวเป็นดัวแล้วผมอีกอย่างนะครับผมคิดปกออกแล้วด้วย <laughs> ผมคิดปกคลิปออกนะผมถึงได้เริ่มมานั่งทำคลิปบาบาทอสนะครับผมรู้ด้วยว่าจะดีไซน์ปกแบบไหนก็เลย เริ่มที่จะเล่นตัวนี้มานะครับผม แต่ถามว่าตัวบาบาทอสเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ OP อยู่ไหม ผมสามารถตอบได้เลยว่าบาบาทอสตอนนี้ยัง OP อยู่นะผม ส่วนตัว melee อื่นๆก็ต้องเขาเรียกว่ายังไงเดีย มันค่อนข้างจะต้องใช้ฝีมือพอสมควรอย่างเจ้าเอ็กเซียหรือเจ้าแซกเบรีนะผมโดนปรับจนแบบว่าคนธรรมดาทั่วไปแบบว่าที่ไม่ใช่ pro player ไม่สามารถเล่นได้นะผมอย่างเจ้าเอ็กเซียตัวเนี้ยเจ้าเอ็กเซียตัวเนี้ยในทีมผมอ่ะเขาค่อนข้างจะเล่นเก่งพอสมควรเลยนะผมเลยคิดว่าเขาน่าจะมีประสบการณ์พอสมควรในเรื่องการโดนปรับที่เล็กๆน้อยๆอาจจะไม่มีผลกับเขาสักเท่าไหร่นะผมแต่สำหรับผมเหรอ <laughs> ไม่รอด <laughs> เละเป็นขี้เลยผมเนี่ยจะเหลืออะไรล่ะ แต่เสียงชาร์จอ่ะแต่ ไม่เป็นไรมั้งเสียงชาร์จธรรมดาธรรมดาธรรมดา นี่แน่ เสียงชาร์จธรรมดาธรรมดาเลยผมเนี่ย สู้ๆลูกไป เราทำได้แต่ว่าเมื่อกี้อ่ะหลอดสองอ่ะมันเกือบมิดหลอดอ่ะไม่ใช่หรอก
Pilots, begin your assault.
อายาฮาอาฮาเอาเยี่ยมอยู่ไหนวะเนี่ยกู เรื่องของแม่งอะไรเฮีย ไปได้สัตว์ เสียบ แบบสัตว์โชมารูโอ้ยเฮียแม่งหนีก่อน
The objective. Area contested.
เฮียแม่งพวกเยอะไอสัตว์เดี๋ยวกูถอยก่อน เอาว่าไงว่าไงเพียวไรเด้อ ไอ้เฮียตามไม่ทัน เดี๋ยว เอา กูมีท่าเสียบไอ้ควาย กะบือ กะบือ โอ้ยเฮียกูทุบไม่โดนกัน ไอ้เหี้ยกูทุบไม่โดนกัน ทุบแม่ง ไปไปบกบกบก เอาไงนะเมตุส เมตุส นี่แหละฟาด
Things are going well. All troops, press the advantage.
โอเคมีคนอยู่3ละ4ด้วยหลอกขึ้นโคตรไวเลย
Objective is nearly ours.
ไอ้ชี่มึงไปฆ่ากันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอายังไงอะยูนิคอร์น อ้า หูยหนียังหมาเลย <laughs> หนียังหมาเลยผมอะ แต่มาทอนก็เป็นหมานี่หว่าเอ้ยใช่เปล่าวะ มาดิมาดิไปแล้ว อย่า นี่ไงทุบโดนด้วยป้อมปืน <laughs> ไปบุกบุยอย่า นี่ ปาด เสียบ หมดตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวบอกเลยแค่ตัวเดียว ยังไงอะยังไงอะมาดิหิวอะ วู้ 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 ทุบทุบ ไอ้ฮือ เวนเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ผมไหวอยู่เพียงแต่ว่าเพื่อนผมอ่ะ โอ้มาแล้วอันติเทิร์นเอขอสักตัวได้ไหมอะไรเงี้ยนะตัวหนึ่งไอ้สองตัวแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้สองตัวแล้วเว้ย กูกำลังไปมินาซัง คนนิจิวะ ทุบเสียบไม่โดนเนี่ยนะถอยดิเฮียเราคุยเลยนะอู้เอ้าไม่ขึ้น ไอ้เฮียกูจะตาย ปู ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนผมตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนเดี๋ยวกูลงไปช่วยแป๊บนึง เดี๋ยวกูลงไปช่วย อย่า เทนเอเทนเอเทนเอลุกมาก่อนเทนเอเทนเอลุกมาก่อนอ้าฮะเทนเออ้า แบบ ไอ้ชี้แต่เปอร์เซ็นต์แม่งมิดหลอดเกินอ่ะทุกคนมึงดูดิ ไอ้เหี้ยดอกไม่คำรู โอ้ยเย้ย โอ้โหแม่งเต็มเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาไหนวะเนี่ยเอามานี่ก็เก็บฮิวดิครับ ปาด ปาดปาด มาดิ เอ้าต้องไอ้ทันเอ ไอ้เหี้ยหลงผมหลงผมหลงวู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้
Successful mission.
วู้ฮู้ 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 นี่ใครก็ไม่รู้ โคตรเท่ TX เอ้ TX ฝั่งเขาไม่ใช่เหรอวะ ไอ้ฝั่งเราดิ <laughs> ฝั่งเราดิ นี่ไงบาบาทอสอยากดูไหมผมเล่นบาบาทอสเป็นยังไงเป็นอย่างงี้ไงคือโชคดีที่ชนะนะผม ก็ใช้คำว่าโชคดีนะผม แต่เกิดแพ้มาก็อีกเรื่องนะครับผมเงียบไปนะถ้าแพ้นะแต่อย่างว่าแต่แพ้ชนะไงผมก็ต้องลงคลิปอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับผมมาผ่านไปสำหรับบาบาทอสนะครับผมคือต้องพูดว่า ในบรรดา2 เดือนหรือ40คลิปที่ผ่านมาก็นี่คือคลิปแรกของบาบาทอสเลยนะ แล้วก็เป็นการ first play ด้วยนะผมว่าบาบาทอสจากที่ผมเคยเข้าไปใน training room ผมเล่นไม่ได้เลยหรืออาจจะเคยเล่นในไลฟ์สดนะผมว่ามันค่อนข้างจะแบบอุบาทเลยนะสำหรับบาบาทอส สไตล์ผมนะย้ำว่าสไตล์ผม จะไม่ใช่ว่าผมจะไม่บอกว่าหุ่นมันกากนะเพียงแต่ว่าผมอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรฝีมือไม่ค่อยดีนะผมเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมสำหรับ Gundam Evolution นะผม เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าไม่ใช่เจอสมัยสัปดาห์หน้าผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะผม แม่งลิ้นพันกันหมดแล้วนะผม <laughs> ลิ้นพันกันหมดแล้วนะผมรีบพูดมาเลยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ
ビルの谷間の暗闇にキラリと光る怒りの目、安らぎ捨ててすべてを捨てて悪を。